ลองชิมดู
ผมว่าหวานก่อนหวานมัน ลองชิมดูครับ
<laughs>
หอมอร่อย
ใบเตย
ลองดู
ปั่นปั่นใบเตย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้ก็ บ่าย สักบ่ายโมงบ่ายสองเนาะ
บ่ายสองค่ะ
วันนี้วันที่ 18 มิถุนายน65ครับก็มาอยู่กับ ร้าน
ช่างขนม
คาเฟ่กาแฟ
ช่างขนมโฮมเมด
ชื่ออะไรนะ
ช่างขนมโฮมเมด
ช่างขนมโฮมเมดโฮมเมดว่าอะไรครับ
เมด ก็มันเป็นแบบเหมือนแบบ
ทำกันเอง
ทำเป็นขนมแบบบ้านๆไม่ได้มีแบบว่าเครื่อง
ทำบ้านๆทำด้วยมือเนาะ ไอ้มีเค
<laughs> อะไรที่แบบ
รื่องอะไรใหญ่โตมโหฬารเนาะ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่คุณ
สไตล์บ้าน
อะไรครับ
จวบค่ะ
ชื่อจวบ
ใช่
ตอนนี้เราก็อยู่บ้านอะไรตรงนี้บ้านอะไร
<laughs> มันเขาจริงๆอะมันเป็นบ้านใหม่มารุมตรงนี้คือบ้านใหม่ตรงนู้นน่ะคือบ้านมารุมแต่มันเป็นหมู่เดียวกัน
บ้าน อันนี้ หมู่อะไร
หมู่เจ็ด
หมู่ 7บ้านใหม่มะลุม
ใช่ค่ะบ้านใหม่ตำบลพลสงคราม
ตำบล พลสงครามอำเภอโนนสูงโคราชเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็บรรยากาศ ตากล้องช่วยลองหมุนๆให้ตากล้องอันนี้ทางไปไหนครับท่าน
นะไปมะค่าค่ะ
ไปมะค่าตำบลมะค่าเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราฟังกันนู่นซ้ายมือ
ก็ไปดอนผวา
ไปตรงพะวา
ไปผ่านบ้านตูมบ้านหนองนาอะไรเงี้ยค่ะบ้านดอน
หลัก นี่ก็ หลังบ้านนั่นก็เป็นวั
ใช่ค่ะ
ดมะลุมเนาะ
ใช่
ครับ วันนี้มา เยี่ยมชมกิจการพี่น้องมันเองครับอันนี้
<laughs>
ขายประเภทไหนนี่ครับ
กาแฟสด
กาแฟสด
กาแฟโบราณ
กาแฟโบราณ
ใช่ค่ะชาต่างๆพวกอิตาเลียนโซดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรับจัดเบรก
จัดเบรก
จ้ะ รับจัดเบรก แล้วก็ขนมเค้ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแต่วันแต่ละวันจะไม่เหมือนกันขนมก็เปลี่ยนไปบ้าง
อืม อันขนมนี่ก็ทำเอง
ทำเองค่ะ <laughs> ทำเอง
อันนี้ทำอันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นชิฟฟ่อนฝอยทอง
ชิฟฟ่อนฝอยทอง
ใช่ค่ะส่วนอันนี้เป็นเค้กกล้วยหอมพอดีเขาสั่งจัดเบรกด้วย
อืม เค้กกล้วยหอม อืมก็ทำเอง
ทำเองหมดทุกอย่างทุกอย่างคือขนมทำเองหมดค่ะไม่เคยรับมา
ทำด้วยมือนี่
ทำด้วยมือก็มีห้องอบขนมอยู่ข้างหลัง <laughs> มีบางวันก็มีปังกรอบกระเทียมกับ
อ๋อ เก่ง นี่เก่งแต่ละ <laughs> นี่
ขนมปังเนยชีสคืนนี้จะทำไอเนี่ยขนมปัง
อืมแต่
คืนนี้จะ ทำนวดแป้งเอง
เราที่นี่ลูกค้าส่วนใหญ่ เขาสั่งยังไงหรือว่าน้ำหรือใครผ่านมาก็มากิน
ใช่ค่ะใครผ่านมาก็ติดใจก็เป็นปากต่อปากอย่างเงี้ยแล้วก็
อื ม
เราก็จะมีลงในเพจ ในเฟซส่วนตัวของเราในไลน์ใน
อืม
IG อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่เขา อย่างทำไงพวกขนมนี่เราก็รับจัดเบรก
ค่ะรับจัดเบรกก็จะเป็นส่วนมากก็แล้วแต่เขาให
อืม
้ ว่าเออเอาคือแบบราคาประมาณไหน
อืม
เราก็จะถามเขาแต่โดยมากก็แล้วแต่สถานที่ด้วยนะอย่างอบตพลของเฮาเขาสั่งเป็นชิ้นไปเลย
อืมแล้วก็มีลูกค้าอยู่
แล้วก็เทศบาลเมื่อวานเขาก็สั่งเป็นชิ้นไปเลย
ชิ้นเราก็ใส่กล่องแบบนั้นเนาะเอาบ้านดูหน่อยครับ
ก็ แล้วแต่แพ็กเกจเลยแล้วแต่แพ็กเกจเราจะว่าตายตัวนะคะแต่ว่าก็ทำให้มันดูเรียบร้อย
อ่ะแบบนั้นต้องยกมาเลย อันนั้นขายอันนี้เราแพ็คให้เลยเนี่ย
อ๋อ อันนี้เราแพ็คอันนี้ก็จะเป็นจริงๆมันคือสองชิ้นนะคะ
ฮะ
สองชิ้นนะเนี่ยสองชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
หมายความว่าไง อ๋อสองชิ้น
ใช่เราตัดเพื่อจะได้กินง่ายๆทานง่ายๆแล้วก็
อืม
สองชิ้น25 บาทเนี่ยค่ะ
สองชิ้น25 บาท
ใช่ค่ะ
อ๋อสอง25บาท
อันนี้เสร็จตัวของมันจะเป็นใบเตยผสมด้วยนะน้ำใบเตย
มันอันนี้เขาเรียกอะไรครับอันนี้
ชิฟฟ่อนฝอยทองเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราตัวเราใส่พิมพ์อ่ะอย่างตัวนี้เราจะใส่พิมพ์เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
ผมไม่ค่อยรู้จักชื่อ ครับ
กี่ปอนด์
อืม
8 คูณ 8ขนาดของเขาอะแต่ว่าเราเวลาบอกก็อาจจะแบบเนาะคนไม่ได้ทำขนมมันเนาะ
อันนี้ข้างบนก็ใส่ไฟทอง
เป็นใช่ค่ะใส่ฝอยทอง
ครับ ไฟทองทำเองหรืออับซื้อมา
มาเอามา <laughs> ฝอยทองไม่นะ ไม่นะ ฝอยทองไม่ค่ะก็สั่งจากที่
แล้วก็ซื้อมา บางทีผมดูในเพจเห็นเป็นสีเขียวดาใช่ไฟทองไหม
อ๋อใช่ค่ะใบเตย
อ๋อ ไฟทองใบเตย
ใช่ค่ะมันจะมีฝอย
อะไรนะ
คุณดาวนั่งคุยก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณดาวนั่งคุยก่อนเดี๋ยวทำพอดี
เจอคนรู้จักเนี่ย ดาวใช่ไหม
ลูกศิษย์ค่ะลูกศิษย์
ใช่ดาวไหม
ใช่ค่ะ
เอานี่ดาวมานั่งนิดนึงเอ้า
นั่งเลยครูดาว
ขออนุญาต
คุณนะ
นั่ง
ค่ะ
อันนี้
ขออนุญาตนั่งนะ
ดาวรุ่นไหนเนี่ยดูไปเลย
รุ่นตั้งแต่อยู่มะค่ารุ่นก็ไอซุ
รุ่นสอง รุ่นสองรุ่นสี่
หนูรุ่นก็ไอซุนะคะ
คืออะไร
ไอสุกัญญานี่แหละค่ะ
ครูซุ
นี่
ป้าเนี่ยค่ะ
สุกัญญารุ่นก็ไอหมายเนี่ยนะคะ
รุ่นหนึ่งรุ่นสองครับเมื่อกี้ก็
คุยกันต่อ
คุยต่อครับสักทีไหน อันนี้ลูกค้าประจำชื่อดาวก็มาอุดหนุนประจำแต่นี่
ประจำทั้งบ้าน
ผมลองสั่งเขาเรียกอะไรนะ
ชาเขียวปั่น
ชาเขียวปั่นก็ประเภทนมเนาะ
ใช่
ก็สั่งได้หวานน้อยมันมากอันนี้ปกติก็ค่อนข้างมันก็หวาน
ใช่ใช่ ใช่
นะ ส่วนมากเล็กน้อยวัยรุ่นจะชอบไหมแบบ
แถวนี้ จะชอบ
นี้
ถ้าเป็นคนมีอายุนะคะจะชอบ
จริงอะ
เด็กน้อย
จริงค่ะ
เอาต่างไปเนาะ
ก็ชอบ
แต่เด็กน้อยจะบ่ค่อยเท่าไหร่นะ
เอาเหรอ
ถ้าเป็นวัยรุ่นแต่ถ้าเด็กน้อยจะหวานมันแล้วก็คนมีอายุเลยคือหวานมันแต่วัยกลางๆวัยรุ่นที่เป็นมัธยมอ่ะเด็กน้อยมะค่าจะชอบแวะซื้อมันก็เขาก็จะแบบหวานน้อยหวานน้อย
อืม อืม อันนี้ก็เขาเรียกอะไรนะ
ชามะนาว
ชามะนาวอันนี้ผมก็สั่ง ก็อันนี้ของแม่บ้านนะครับนี่ อันนี้ก็ชามะนาวเป็นชานี่ไฮไลท์ของเรื่องครับนี่เขาเรียกอะไรนะ
ลองชิมชิม ชิฟฟ่อนฝอยทอง
ที่ป้อนไผ่ทองมันก็คือขนมปัง
ไม่ใช่เป็นเค้ก เป็นตัวเค้ก
ที่ขนมปังมันต่างกันไหม
ไม่ขนมปังก็คือแป้งขนมปังอีกไม่เหมือนกันนะแป้งเค้กกับแป้งขนมปังไม่เหมือนกัน
อันนี้ อันนี้ อาจารย์ดาวหนองนาสั่งไปแต่ให้ลูก
โอ้ค่ะ
ชอบกินเลยลูกเนี่ย
เอาเด็กน้อยนะคะ
<laughs>
อันนี้ปกติขายชิ้นเท่าไหร่ครับ
ส่วนมากอันนั้นคือทำกินแบบไอ้นี่ยังไม่ทันได้ทดลองใส่เป็นแบบพิมพ์แบบไอ้นี่
อ๋อแต่
ไม่ได้ใส่แพ็กเกจ
อันนี้ทำ
อันนี้ทำขายก็คือ
อันนี้ใส่ถาด
ขาย
กล่องใช่ค่ะอันนี้จะเป็นใส่ถาด
ใช่ไหมคะ
ปกติก็
คือขายง่ายที่สุดนะครูดาวแล้วก็แพ็กเกจจะ 2 อัน 25 บาทจ้ะ
ตกชิ้นเท่าไหร่สองอันสองอัน 25 ก็คือชิ้นหนึ่ง25จะมีสองอัน
ใช่ค่ะคือกล่องละ
รสชาติเป็นแบบไหนครับ
กล่อง
25
รสชาติแบบไหน
ลองชิมดู ลองชิมดู
ผมก็หวานนี่ก่อนหวานมัน แล้วก็เหมือนเค้กทั่วไปเนาะ
อืมอยากจะอร่อยกว่าเลยนี่
อืม นุ่มครับนุ่ม นุ่ม หอมอะไร
หอมใบเตย
อ๋อใส่ใบ
อืม
ข้างในจะใส่ใบเตย
เตยด้วย
อืม แล้วอันนี้นะครับ
ปั่นใบเตยกับกะทิ
อันนี้เขาเรียกอะไร
เค้กฝอยทองเอ้ยเค้กกล้วยหอม
กล้วยหอม
หอมอ๋อเหมือนทั่วไปเนาะ
เมื่อวานที่ทำเบรกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่กันนะ
10 บาท
10 บาท
ใช่
ใหญ่
อ่า
แล้วขนมลูกชุบนั่นใครทำ
ลูกชุบไม่แน่ใจค่ะเป็นรอบเช้าใช่ไหม
อืม
อ๋อรอบเช้า
เออจะเป็นรอบเช้าอันนี้จะเป็น
เห็นเบรกรอบเช้า
ใช่ค่ะอันนี้เบรกจะเป็นรอบบ่าย
อร่อยครับอร่อย
อ๋อ
ไม่หวานมากนะอืม
ไม่หวานนี่จะเน้นไม่หวาน
อืมไม่ค่อยหวานมากเออเข้าท่าเลย อืม อืมอร่อยครับ
สกิดไว้สกิดไว้คุณดาวสกิดไว้
แนะนำร้านสักหน่อยแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์นะ
อ่า โอเค
ฝากร้านฝากร้าน
ผ่านไปผ่านมาฝากได้เลยนะคะ มันจะมีป้ายหน้าร้านอยู่ว่าช่างขนมโฮมเมด
อืม
เลยจากวัดมะลุมมาประมาณ500 เมตรเนาะเนาะ ถูกไหมคะ
ประมาณ
500 เมตรได้ค่ะอยู่ซ้ายมือมันจะมีป้ายอยู่ข้างหน้าเลยค่ะขายกาแฟสดเค้กก็สั่งแต่ว่าพวกเค้กพวกขนมปังอาจจะไม่มีซ้ำกัน
ครึ่งโล อืม
ก็จะมีแต่ละวันไปก็จะขายทางเฟซบ้างในเพจบ้างในกลุ่มของโนนสูงก็มี
อืม อืม
กลุ่มของ
ทำเบรกได้
สั่งทำเบรกรับจัดเบรกเอาแบบไหนสไตล์ไหนบอกมาค่ะ
อืม อืม
ก็ได้หมด ก็คุกกี้บางวันก็จะมีเป็นคุกกี้มะพร้าวคุกกี้
ครับ อืม
ช็อกโกแลต คุกกี้เนยสด คุกกี้กาแฟ มีหลายอย่างค่ะ
อืม
ค่อนข้างเลยแต่ขนมปัง
ขอเบอร์ขอเบอร์
เบอร์โทรศัพท์ 0825144242
ครับ มาอุดหนุนกันนะครับ บ้านมะลุม
อร่อยจริงไงอร่อยจริง
บ้านอะไร บ้านมะลุมเอ้ย
บ้านใหม่มารุมบ้าน
มันใหม่
บ้านใหม่
ใช่บ้านใหม่มารุมใช่มันจะเป็นหมู่เดียวกันแหละ
บ้านใหม่มะลุมอะไรบ้าน เป็นหมู่เดียวกันจะเป็นบ้านน้อยๆแยกกันที่กันครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่านี่จะหาง่ายเพราะอยู่ติดถนนเลย
ครับวันนี้วันเสาร์ที่18มิถุนายน65
จะง่ายที่สุด ที่นี่จะมีบริการตู้ซักผ้าหยอดเหรียญด้วยนะ <laughs> พร้อมพร้อม
ไหนๆก็มาแล้วใช่ไหม
ไหนๆก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มาซักผ้าด้วยเลย
เออ
นั่งกินกาแฟ เอาเปล่าไปครับ
เอาผ้าไปซัก
นี่ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ มาเด้อครับมาเด้อ